ว่ะ กูเนี่ยโคตรจริงใจ อ้า
เล่นเกมครับ
เหี้ยอะไรกูเนี่ย
เล่นเกม มาดูไอจีแป๊บนึง
เฮ้ยเอาไปสองเลยเหรอ โอ้โหเหี้ยแม่ง timing พอดีเลยสัตว์ timing แม่งออกพอดี
เอ็กเอากูรอให้
สูตรไม่แป๊บทุกคน
สวยสองตัวใน site เมื่อกี้นี้ เมื่อกี้สองตัวอยู่ B อ่ะ ulti เลยไม่
จุ๊บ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 เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เอาชัวร์ดีกว่าเอาชัวร์ดีกว่ารีบปิด
เจอแล้วกูล็อกเป้าเลยมัน
win รีบปิด win ไปเลยตา มาไงเพื่อน
นอนแฟด
โดนโดนสายสายสายกล่อง NT เพื่อน
ไอ้เหี้ยขวาไม่โดน กูนึก
ใช่
เออ
ว่าโดนสองเลยเมื่อกี้
วิ่งสวนมาก่อน
เออ เออ
เล่นบีดีกว่าวะ
เออมาเซต B บอกว่า B ว่ะเดี๋ยวกูสแกนให้ ปืนใหญ่อาร์มสตรอง
แต่ไปกูเซตเล่นใน site แบบเล่นใน site เลยนะ
ได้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 เดี๋ยวกูเล่นตรงเนี้ย
มึงปล่อยมันเข้ามาเลยก็ได้
เออ มึงดูตรงนี้ให้กู เดี๋ยวกูเล่นเลนหนึ่งเอ้ยมึงดูเลนให้กู อันนี้เขาเรียกเหี้ยอะไรวะตรงเนี้ย ตรงที่กูยืนอยู่อะ
ถ้ามันมามึงไม่ต้องกันอะสิเอ ปล่อยเลย
Smoke mid.
โอ้ยเฮีย ไปนู่นแน่เลยแม่งตัด เฮียเพื่อนเราได้ โอ้ยสวยครบ อุ้ยครบ
โอ้โห ตามเม็ดตามเม็ด
สวย แม่งเจอปืนใหญ่นิวอาร์มสตรองไซโฟนเจ็ตอาร์มสตรองกูไปเฮียกูกาดเลยอะเมื่อกี้เนี่ย
ปืนใหญ่เฮียเลยมันคือคุ้ย
กูกราดเลยอะ
<coughs> ปืนใหญ่นีโออาร์มสตรองแบบเวอร์ชันมีลูกตุ่ม
<laughs> ลูกตุ้ม กูจะทุ่มมึง มันมาแน่มิกมึงรอเลยไอ้เหี้ยตอนเนี้ย
ตรงนี้มาแน่เหรอ
ใช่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 มาแน่มาแน่เดี๋ยวเราสแกนแป๊บเราสแกนแป๊บ
แต่ผมเด็ด
อ้าวเฮ้ย โหมาจริงแต่คนเอ้ยมึงยิงตายได้ไงเนี่ย
กูก็ไม่รู้มันไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ระยะหลายหลาหลายร้อยหลา
ไอ้เหี้ยโคตรไกล แม่งคงแบบไอ้เหี้ยมันยิงกูได้ไงวะ
ต้องทำครบแล้วเนอะ
กูก็ไม่รู้
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
เป็นไง
จบแล้วมันจบแล้ว
เอาเฮีย A short
A short A short
โอ้โห ไม่กระตุก sorry bro เอ้าจบแล้วเนี่ย
จีจี
GG
จี
ถูกป่ะ เฮ้ยได้อีกตาหนึ่งว่ะ กด5ป่ะ
ไม่มีคนนะดิ
แล้วกด3ป่ะ มึงเล่นกันต่อไหม
ก็กดได้อีกตาหนึ่งไม่อยากมึงเร็วขนาดนี้
ไปดิบ้าบ้าบ้า ปืนใหญ่ ไอ้แกปืนใหญ่อะสีน้อนนะ นีโออาร์มสตรองไซโคจุดอาร์มสตรอง
Match found.
ว่าจะนั่งดูวาโล โหวันนี้ด่าไม่ซ้ำเลยว่ะ นี่ระบบดีอ่ะอันนี้
ไปเหมือนกันครับเอาแล้วครับ เสียผู้บายเหมือนกันครับโดยบายลิเบเลียนครับหลังการตามฝั่งมาครับมีโอกาสได้
Shopify Rebellion ชื่อมันโคตรเท่อะ เฮ้ย
อ้าวพี่โม
แซบยอก
ตั้งโทรศัพท์แน่เลยเหี้ย
เหรอครับ
เหรอครับ
ทำอะไรกันครับ
ต่อครับไปมาแบบ
ว่าโลเนี่ยครับ
ไอโนรี
คังแซบยอก
เล่นอะไรดีวะมีสโมกแล้ว
กูอยากเล่นนั่นน่ะ อยากเล่นเนี่ย ได้ปะ
ได้เดี๋ยวกูสโมกให้
เลยหรือเปล่าแบบนี้ MIBR ครับ
นีโออาร์มสตรองไซโคลนเจ็ตอาร์มสตรองเมลิซ่า
เจอวินไหลยาวครับไม่เป็นการดีแน่นอนครับ ที่ได้
เอ้าก็สรุปใครชนะวะเนี่ย
หลอก ยาวต่อเนื่อง
พี่คาเมล่าเล่นอะไรครับ
เฮ้ยแต่
เหลือไม่ได้สักที
ได้ตัวแล้วเหรอ
เลือกแล้วครับ
เออไอ้เหี้ยแต่ทีม Shopify แม่ง
เศษก็ได้นะเฟดเศษได้หมดอะ
สาวสวยเต็มเลยว่ะ สาวสวยแม่งเยอะจัดอะ
ผมชอบเซต้า
ไอเซต้าคนเกาหลีเนี่ย
ชอบซาร่า ผมว่าซาร่าน่ารักเอ้ยสวยแบบเชี่ยลูกครึ่งไม่ใช่ลูกครึ่งดิ
โมฮัมเหม็ดซาลาห์
ผมชอบคนน่ารักกันดิ
ไม่ใช่ แบบแม่งแบบ
เช็คศูนย์วิแล้ว
ทีมอะไรนะ
แค่ตอน เดี๋ยวนะกูขอดูหน้าอีกทีดิเหี้ย คนไหนวะกูจำหน้าไม่ได้
ไอ้หำโดไง
ไม่ใช่
หำใช่เหรอ ไอ้เทสมาดูด้วยวะ
เทนมันแอบสอย
คนเฮียชื่อหำโด
สาวไปเยอะแล้ว
<laughs> บักหำแหล่ไงไม่เคยได้ยินเหรอ
นี่อเล็กซิสวะอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์
ห่วยเอ้ย
เออถูกละอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ โอ้เรื่องปรับเสียง โอ้ย
เฮ้ยเฮีย
ไอ้มิกไม่ตั้งใจเล่น
เกือบแล้วกู
Many B, many B.
เอลเม
กูลดเกาะไปแล้วเพื่อนกูลดเกาะไปแล้วกูลดเกาะไปแล้วเพื่อน
Dah, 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 dah.
โอ้กูรีบกดเกาะทำไมวะกูลืม
ใส่ปลาอะไรเข้ามาวะ
ไอ้สวยเพื่อนรักไอ้เพื่อนรักเอ็งทำดีว่ะ
เอโรติกเอโรติก
They can TP, they can TP.
Enemy down.
เอาบ้านเดี๋ยวกูลดเกาะให้
หายวะ
ยังอยู่ตัวหนึ่ง เออทูเฮีย
วิ่งเลยไหมแต่ไม่ได้ไม่เดี๋ยวมันเข้าวาร์ปไอ้เหี้ย
เออ
เออไป
เฮ้ย สวย
อยู่ตัวเองนะกูอะ
โอ้โอ้โหคลิกขวาไอ้สัตว์
เออ อย่าใกล้นะมันคลาสสิกนะ ชิบหายแล้ว
อินบี แอนติง
แล้วจริง
30 seconds left.
หลอกมันหลอกมันหลอก
Spike planted.
ไม่หลอกมันไม่หลอกมันไม่หลอก
เฮียมันจะรอทำเฮียอะไรเป็นคนเดียว
มันจะย่อมึงเองเออ
เฮ้ย
ว้า ได้สกิดก็ยังดี มันมากระตุกว่ะ
กระตุกติ๊ก
มันปลาดุกปะ
จึกกระตุกจึก
ที่มัน
ไอ้ที่กูว่าสโมกลงเยอะแล้วกูกระตุกแน่เลยว่ะคอมกูเนี่ย
ที่มันกระตุกเพราะมันปลาดุก
ปึ๊บนี่ไงล่ะได้โกดมาหนึ่งกระบอก
กระตุกจึก
เออเจ็ค
จึกไปครับ
ไอ้เฮียเบิ้ลมันเปิดได้ไอ้เฮียเจ็บพาดว่ะ
เอาดี
เอ้
เออ
ยมันสวยเว้ยมันสวยเว้ย
ไอ้แม่งตัวมีกลัว
ไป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 มึงอย่าเลอะไป
ไม่เห็นเหรอที่กูส่งให้กูเปิดกูกดใบเดียวนะเว้ย มันออกมาเลยมึงไม่เห็น
ใบเดียวผ้ามึงอะ
ใบเดียวไอ้ควายไปดูคลิปดีๆ
อย่าเลอะมึงอย่าเลอะไอ้ไปหลอกควายเหอะไอ้เฮีย
เอ้า เอ้า
แกแม่งล้างตู้แน่เลยกูดูทรง
เออแม่งเปิดแบบเปิดแม่งกดใบเดียวโลที่แบบ79อย่างเงี้ยไอ้เฮีย
ไม่ล้างไม่ล้างไม่ล้าง 72 72 72เพื่อน 72
โอ้ยโอกาสได้มันเยอะแล้ว72
เอ้า
เออ sorry
อะไรวะ กู
โอ้โหขอฮิวด่วนๆเลยครับ
ว่ามิกแม่งไม่ใช่คนเดิมแหละ ว่ามิกแม่งเปลี่ยนไป
โอ้ไกลเกินฮิวไม่ได้แน่เลยเฮีย
ว่ากูโดดข้ามไหมมึงทำเสียงดังดิ ไปแค่ปืนแล้ววะ
พี่เจ๊แกเพิ่งได้บ้ากลับมาฮิวก่อนได้ไหมกำลังมา
สเปคสเปค
มันบออยู่ดีนี่
จะแตกก็วอนาทีนึงก็แตกแล้ว
ฟันออกมาดิฟันออกมาดิ เร็วเร็วเพื่อนเข้าซ้ายแล้ว
Healing.
ไปหลังเลย
โอ้โหเฮียรู้มากจังวะ
โดดข้าม
Planted.
เอาเฮ้ย
โอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โดดไม่เป็นเว้ย น่ากลัวมึง
ชิวชิวชิว เอาให้เอาให้
ใจเย็น
One lamb.
โอ้โหกวนตีนชิบหาย
เอ้า
หน้ากู ตน
Close, close, close.
เอ้ากล่องซ้าย
ปืนกากแค่ Sheriff เอง
สวยได้เฉย
บูลด็อกกูอยู่ใน warp มั้ง
เอ้ยมี Vandal มี
Lamb.
Vandal mark mark
เบะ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 
Lamb, lamb, lamb.
แลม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 มันบอกว่าแลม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 
โอ้ยขี้
นั่นแหละนั่นแหละ เชียเชียนะเขาเก็บมาแน่เลย
อีขี้
Give me, give me.
I don't have a money. I don't have a gun.
อาปะจะอาปะจะเฮ้ยอาปะจะอาปะจะเฮ้ย
I don't have everything.
เฮ้ย
Everything is right, man.
Can you shoot dog from me?
ไอ
Thank